มารเทพเป็นตัวแทนของบาปแรกรรมในโลกนี้เป็นผู้นำพาความหายนันและความตายและมารเทพใบานี้ก็คือตันแถจินเขานำลูกน้องมายางโรงเรียนเซียวเยาภูเขาปุาเจ้าซานเพื่อหากระจกอดีตแต่เห็นด้วยตาตวเองว่าสมบัติศักดิ์สิทธิ์ในตำนานที่สามารถยืดมารเทพนั้นเป็นอย่างไรโรงเรียนเฮือนหยางภูเขาชังเจซา,านดีสูซูปุตีบุญธรรมของประตูเซียนแห่งแรกเจากากปากของพี่ชายว่าดียาไปที่แน่น้ำเพื่อช่วยคนแต่ปัจจุบันปะตูเซียนทั้งหลายเหลือเพียงโรงเรียนเซียวเยาและโรงเรียนเฮือนหยางเท่านั้น ไม่รู้ว่าจะสามารถต้านทานผ่มันได้อีกนานแค่ไหนต้องหาทางปราบมันเทพเพื่อแก้ไขวิกฤตนี้เมือม่อหมื่นปีก่อนเทพเจ้าต่างต้องไต่ไปพร้อมกับการปราบมันปัจจุบันมันเทพให่ก็ได้ปรากฏขึ้นเป็นแต่พลังของประดุษยนทั้งหลายไม่พอที่จะปราบมันในเวลานี้มันเทพด้โจรดีโรงเรี้นเซียวดาวแล้ว,แ,ลวแต่มันไม่สามารถใช้พลังเปิดกระจกอดีได้จะบังคับให้เจ้ารีเจนเฮดินของโรงเรียนเซียวยาวเปิดกระจกอดีทูเซียนจากโรงเรียนเฮีงยงนั้นคนมาช่วยเจ้ารีเจนเฮดิน หลังจากช่วยเจ้าอวีเจินเฮรินได้พวกเขาจึงร่วมมือกันสู้กับมันเทพได้ลูกน้องของมันซีจริงๆริงไม่ได้ตอนม,มันเทพใช้เครื่องหมายล้างแคกระดูกจากุ่มประดูเซียนทั้งหลายมันน่าจะจะยิงฆ่าชูเซียและจอ้อรีเจินเฮรินแต่ไม่คาดคิดมากจะถูรีสู้สู้ยิงบาดท,ที่ได้และใช้โอกาสนี้เจอ้อรีเจินเฮริชิงประจวบอดีกับคืน,นาแล้วส่งต่อให้ดีซู่สูแต่ใช้ช่วงที่มันเทพเผลอนั้นทุกคนออกไปในรอบ5้ารอปีดีซู่สูเป็นคนแรกที่ปราบมันเทพได้ มานเทพใช้ดาบฟ,ฟ้าเพื่อต่อสู้กับบีซูซูเธอไม่อาจต้านทานมานเทพได้ถูกจับได้ในช่วงวิกฤตการบนหนาถของเธอได้เรื่องแสงขึ้นและเลือกของลีซูซูทําให้กระจกอดีตเรื่องทางนานอีกครั้งเข้าไปในกระจกอดีตดีซูซูได้รับการบอกกล่าวว่ามานเทพได้ชิงกระจกอดีตเพราะว่าจะมีพลังในการพลิกโชคชะตาและลีซูซูคือผู้ที่ถูกกาหนดมานเทพไม่ได้เกิดมาเป็นมันแต่อดีตคือจุดอ่อนเพียงอย่างเดียวของเขา ดิสุสูได้เรียนรู้จากกระจว่าห้าร้ยปีก่อนมานเทศในอดีตตันไทจินอยู่ในวังเสิ่หวังแต่ในขณะนั้นเขาที่เป็นเด็กมันได้เริ่มสมพลังเพื่อการฟื้นคื้นที่ของมันเทศหากการไทจินไม่สามารถใครเป็นมันได้ก็คงไม่เกิดเหตุการณ์ล้างโลกในวันนี้เธอต้องรีบกลับไปที่โรงเรียนเฮินหยางเพื่อเปิดแผนที่แต่แสงเพื่อกลับต่อฟ้าดินเพื่อช่วยโลกซูเซียงกงเย่ที่มาแลกด,ด้วยชีวิตเพื่อให้หลีซสุสูมีเวลาหนี เธอกลับมายังโรงเรียนเฮิงหยานได้สาเร็จชูเซ่และจอรรี่เจนเฮรินได้รู้ที่มาของมันเทพัะปะคอรีซูซูชูเซที่มาหานีซูซูกลับไปห้าร้อยปีก่อนคุณทําลายกระดูกชั่วของมันเทพก่อนจึงจะสามารถฆ่าเขาได้อย่างชิน่นเชิญจอรี่เจนเฮรินเปิดแผนที่โซนีซูซูย้อนไปห้าร้อยปีก่อนแต่ชูเซ่กับจอรี่เจนเฮรินตัดสินใจปกป้องกระดูกเซียนต่อสู้กับมันเทพจนถึงที่สุดอิซูซูเห็นคนรู้จักเธอที่น้องที่เป็นดูเทียนถูกทำลายต่อนหน้าเมื่อเธอกำลังจะออกไป สมารถว่าจะฆ่ามารเทพันแถจินให้ได้500ปีก่อนดิซูซูคือหญิงสาวรองของบ้านเจ้าพ่อเยซีรูกับไป500ปีก่อนดิซูซูตื่นขึ้นในทุ่งนาเธอแกล้งสูญเสียความจำทำอย่งไร้ใช้สนิทชุนเต่าเกี่ยวกับข้อมูลโ,โดนของเธอที่ดรู้ว่าตัวเองกำลังหนีจากโจรในคขเนไปแน่ห่งลมดงเนินดินจนสลบเธอพาชุนเต่านี้แต่ในนั้นก็ถูกโจรไล่ตามมาแต่ตอนนี้ดิซูสูที่เป็นมนุษย์ธรรมดาไม่มีพลังเซียน สุดท้ายก็ถูกจับได้ในช่วงเวลาวิกฤตมีคนมาช่วยลีซูซูและหญิงรับใช้ลีซูซูเห็นหน้าตาของคนนั้นคิดว่าเป็นซีเซนโปเลจที่รูแต่ต่อมาถึงรู้ว่าคนนั้นไม่ใช่ซีเซียนแต่เป็นท่านเจ้าชายลินที่6ของประเทศเซิงเจ้าเลนเข้าใจผิดที่บ้านลีซูซูรบกวนตนจึงต้องบอกลีซูซูว่าตลอดชีวิตนี้รักเพียงแค่บิงชัางแต่ช่วยเย่ซิูเมื่อครู่ก็เพียงเพราะความเป็นธรรมหลังจากเซียวลินจากไป ดิสุสูถึงรู้ว่าคนนี้คือบุตรชายเพียงคนเดียวของพระเจ้าที่คนเรียกว่าท่านเจ้าชายซานชาและสีรูก่อนหน้านี้รงรักเซลรินไม่กี่วันก่อนพอหึงหวงจึงทําให้ที่สาวบีซ่างตงลงไปในทะเสลสาบเซลรินโกรธมากตรงกลับมาหาเย,ยสีรูหลังจากเซียวรินจัดไปที่จริงวันนี้เป็นการจัดฉากของเยซีรูเองเพื่อให้ท่านเจ้าชายเด่นที่หกมาเป็นฮีโร่ช่วยเธอดิสุสูถึงรู้ว่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นวันนี้เป็นแค่การแสดงก็ดีสุสูกลับไปยังเรือนแย่ ได้บอกทุนดอบให้ช่วยปิดบังเรื่องที่ตนเองสูญเสียความจาเธอสอบถามว่าตันไถจินอยู่ที่ไหนแต่กลับรู้ไม่คาดคิดว่าดันไถจินคือสามีของยยซีรูและคนที่ตันไถจินกลัวที่สุดในเรือนกบเป็นยยซีรูปิซูซูพบตันไถจินกำลังคุกเข่าอยู่เมื่อที่น่ายาแน่ธอพยายามทดสอบตัวตนของตันไถจินแต่สุดท้ายก็ถูกสายต่างของตันไถจินทําให้วาดตัวและหนีไปปิสูซูได้รู้จากทุนดอบว่าตนเองเป็นคนลงโทษให้ตันไถจินคุกเข่า เหตุผลคือตันตทจินได้ช่วยเย่ยบิงถานที่ตกน้นเมื่อไม่กี่วันก่อนแต่ไม่ได้ช่วยเย่ฉีหูที่ลื่นตกลงไปในทะเลสาบแต่ตันแทจินเองก็เป็นโดนประกันที่จินเกาส่งมายังประเทศเซิงแต่เขามีิสัยประหลาดที่ไม่ได้รับความชื่นชอบจากผู้คนดิสูซ,ซูแม้ว่าตอนนี้เธอไม่สามารถฆ่าตันแทจินได้แต่เธอก็อยากให้เขายัยงคงคุกเขาบนผิวน้ำแข็งต่อไปเพราะเธอยังไม่ลืมแทนเลือกของพ่อและที่น้องในจินเลนประกันต่อสู้แต่พอหันดาไปก็เป็นการคืนแล้วลมหนาวและหิมะพัดแรงขึ้น ดิซูซูเห็นดันแถ่จินแดง,งของข่าวดู่บนผิวนางแข้งเธอรู้สึกขาดแยงในใจเดนิชามมาหลายปีแล้วที่เคยมาที่โรงแรมเท่าร่ำเร่ตัวเองทุกวันนี้หนึ่งเละ1สิบห้าของเดือนทําให้ประชาชนชื่นชมอย่างมากวันนี้เธอก็พาสาวใช้มาที่โรงแรมเท่าร่ำเอีกครั้งเซียวนหลังจากทางานเสร็จก็รีบมาช่วยเมื่อทั้งสองคนทํนาการจัดเข้าร่มเสร็จได้บิงฉันเหนว่าเวลาไม่เหลือมากจึงต้องลากลับบ้านก่อนจากไปเซียวลินได้ยินจากสาวใช้ว่า ตันถจินถูกเย่สีอูลงโทษให้คุกเข่าบนผิวน้ำแท้งเทิด้าเย่สีอูก็ทําเกินไปตันถัจินถูกลงโทษคุกเข่าเป็นวันที่สี่แล้วแม้แต่คนรับใช้ในบ้านก็ยังโหดร้ายและแก้งเขากังวลว่าตันถทจินจะตายเพราะหนาวนอกบ้านลีซูซูแอบออกจากพ่อไปดูแต่กลับถูกตันถัจินเห็นเอาของเธอโดยบังเอิญเธอเห็นตันถทยจินสันเนื่องจากหนาวจัดจิงหาข้ออ้างทิ้งผ้ากมไว้แต่ตันถทจินไม่ยอมรับความดีของลีซูซูเลย ดิซูซูเพื่อชีวิตของสามโลกสีแคทเห็นตันไถจินงที่หนาวจนหมดสติจึงต้องพาเข้ากับเข้าห้องเพื่อให้ตันไถจินร่างกายรุนขึ้นดิสูซูนดรนเอที่จะใช้ร่างกายของตัวเองช่วยเข้าอย่าให้ชุนดาวช่วยต้มน้ำร้อนให้ตันไถจินหนักทุกครั้งที่ตันไถจินงใกล้ค,ความตายพิสารในใจก็จะปรากฏขึ้นแต่กระแทกยุยนเขาว่าสักวันหนึ่งจะต้องมอบวิญ,ญญาณให้นั้นแต่ตันไถจินไม่ยึดติดกับชีวิต ไม่ว่าจะเป็นานางตายหรือวิญญาณก็ยนินดีมอบให้แต่ปีศาจกลับมาว่าดันไทจินต้องริมรดความทุกข์ของมนุ่มดื่มนำกับความเครียดแค้นที่ไม่มีที่สิ้นสุดเมื่อความทุกข์ถึงจุดสูงสุดชีวิตมาถึงจุดจบนั่นคือเวลาแห่งการเส้นไหมดิสุสูต้องการหากระดูกชั่วร้ายในร่างกายของดันไทจินเธอใช้โอกาสที่ดันไทจินมีนสติทำตามร่างกายเขาทั้งหมดแต่ถูกดันไทจินที่ตื่นขึ้นมาจับได้กลางทานดันไทจินตั้งใจจะกลับไปคุกเข่าบนผิวน้ำอีกครั้ง ดิสุสุข,ขัดขวางเขาเลยบอกว่าการลงโทษได้จบลงแล้วเธอคิดว่าตัวเองจะต้องนอนบนเตียงเดียวกับศัตรูตันไทจินเธอจะปาดของชุนเต่าเธอถึงรู้ว่ายายทีอูต้องเคียนตันไทจินทุกคืนก่อนนั่นดิสุสูพบแท้เขา้าแต่ด้วยหัวใจที่ดีของเธอไม่อาจทำ้ายตันไทจินได้เธอตื่นขึ้นกลางดึกและเพราะว่าตันไทจินมีไข้สูงจึงต้องเรียกชุนเต่ามาต้มยาลบไข้แต่เธอเองเป็นคนป้อนยาให้ตันไทจิน จะดูแลเขาด้วยความใส่ใจดิซูซูตื่นขึ้นในวันถัดไปก็เที่ยงแล้วเธอไปถึงห้องอาหารและเห็นครอบครัวที่เคยเป็นของเยซีรูดิซูซูคิดว่าตัวเองจะถูกตำหนิแต่ผลลัพธ์คือ,อย่างเข้ามาหาและทำให้เธอด้วยความหัวใ่พ่อและป้าก็มีความรักและห่วใ่เธอเป็นพิเศษทำให้เธอรู้สึกถึงความผูกพันที่เป็นมนุษย์แจ็คางวล่าชื่อเสียงของเยซีรูที่ขาดยยบิงฉัาตกน้ำจะไม่ดีดิซูซูจึงบอกว่าเธอจะไปขอโทษย่ยบิงชานเอง แต่ย่ากลับคิดว่าไม่จําเป็นขณะนั้นย่าบิงฉานจะจกเสร็จแล้วกลับมาที่เคาหะมอเห็นย่าบิงฉางที่ทั้งสวยและใจดีเธอก็เข้าใจแล้วว่าทําไมซิลนและดันไถจินถึงชอบเธอดันไถจินไปครัวเพื่อทานอาหารแต่ลูกน้องในครัวกลับทําให้เขาลําบ,บากบอกให้เขาล้างจานชาวในครัวให้สะอาดก่อนทานอาหารดิสุสุทราบจากทุนดาว่าดันไถจินปกติทานอาหารกับคนรัชชัยเธอมาถึงครัวแล้เพบว่าคนรัชช้ในเคหะกำลังทาให้ดันไถจินลำบาก เ้าดมีคนรักใช้ที่ดูถูกคนอื่นในคาลหายานานะเพดันไตจินกินข้าวเหลือเธอขัดขวางตันไจตจินตันในตันไตจินที่ไม่ตอบโต้การดูถูกของคนรักใช้เธอพาดันไตจินกลับไปที่ห้องเตรียมอาหารให้เขาแต่กลับถูกตันไตจินปฏิเสธที่แไ้เมื่อครึ่งปีก,ก่อนในคืนเจียซี่เย่บินชานได้พบกับซิลลินในวังและเดลเล่ในสวนเด้สดูหายากรูจิตมาเพื่อสารสัมพันธ์ระหว่างเย่บินชาก,กับเจ้าชายคนที่ห้าซิลียน แตในวันนั้นตันไถจิงถูกเชียวเลี้ยงขัดขวางโดยไม่คาดคิดได้กินขนมที่มียาหลอนจิตแต่ส่วนของเย่บินฉางก็ถูกเย่ซีรูกินโดยไม่ตั้งใจทำให้ทั้งคู่ต้องร่วมชีวิตกันไปแล้วและมีผู้เห็นเหตุการณ์นี้ในวังมากมายบริเกจิงนต้องขอพระราชทานให้ทั้งสองเดินนานและนับจากที่ทั้งคู่แต่งงานกันเย่ซีรูก็ทรมานตันไถจิงและใส่ก็ยิ่งิดเบอร์และอากาศเพื่อพิสูว่าอาหารไม่ให้เติมยาหลอนจิตดิสูสูจินต้องกินอาหารเพื่อพิสูด้วยตัวเอง แย่สั่งให้ดันไทจินมาทานอาหารที่ทุกมื้อและห้ามดันไทจินกินอาหารโกปรกอีกพระเจ้าเซิร์นตักบอกซิลินว่าดันเทลุจีของจิงเกากำลังจะตายที่ว่าดันไถจินที่เป็นโรคประการไม่มีประโยชน์อีกต่อไปแต่ซลินคิดว่าหากดันไทจินอาจทำให้ดันเนลินหลังที่จะขึ้นครองราชได้สมปรารถนาพระเจ้าเซิร์นกักต้องการทดสอบจิตใจของพระเจ้าเซิร์นกักดูว่าเขาจะกลับไปจิงเกาและกบนการเมืองของจิงเกาได้หรือไม่ถ้าไม่มีความสามารถนี้ ไม่เช่นั้นก็ฆ่าเขาในโอกาสนี้เถอะดิสุสุสานชุนเต่าให้ดูแลตันไถจินให้ดีถ้าเขามีพฤติรกรรมปลอมตัวเป็นเทพต้องรายงานให้ตนสั้นอย่างแน่นอนชุนเต่าบอกลีสู้สู้คนใช้ในบ้านมากเห็นดันไถจินพูดกับสตานแต่เธอไม่เชื่อเข้าใจผิดคิดว่าตันไถจินไม่มีใครคุยด้วยสุดท้ายจึงหดหูกลายเป็นนันเทพเธอจึงตามดันไถจินเพื่อศึกษาพฤติรกรรมของเขา ดิสุสูถามดันเถจินว่าปกติถูกคนเดียรังแคหรือไม่ทรมานมีความแค้นในใจหรือไม่มีความคิดที่จะฆ่ายสิรูหรือไม่แต่ดันเถจินบอกว่าความคิดของเขาไม่สําคัญเพราะเขาเปลี่ยนแปลงคนอื่นไม่ได้แต่ไม่ว่าในใจเขาจะมีความเบียดชังหรือความแค้นก็ไม่มีความหมายดิสุสูคิดว่าดันเถจินเมื่อ500ร้อยปีก่อนไม่ได้ทําสิ่งไม่ดีแต่ถูกคนเดียทําร้ายบางเีการที่เขากลายเป็นมารเทพอาจเป็นผลจากเหตุการณ์โศกนาฏกรรมต่อเนื่อง บางทีถ้ามีคนหนึ่งที่โหนให้่เขาและเอาใจใส่เขาเขาอาจจะไม่ตกเป็นน,นันคุณต่อไปร้านเสื้อผ้าเพื่อซื้อเสื้อผ้าฤดูหนาวให้ตันไถจินแต่เพราะขนาดไม่พอดีเธอต้องแก้เองแล้วส่งให้ตันไถจินอย่างลับตันไถจินใส่เสื้อผ้าใหม่แล้วถูกเจเจอรีเห็นโดยบังเอ,อิญเจเจอรีตั้งใจทําให้เสื้อผ้าของเขาขาดผลลับคือถูกดีสู้สู้เห็นพอดีดีสู้สู้ตามมีพิชัยอย่างหนะักแต่ยังได้ร้องค่าชดเชยจากเขา เธอตั้งใจให้ตันไถจินทิ้งเสื้อผ้าที่เสียหายแต่ตันไถจินปฏิเสธคําขอนี่ทูนเดามาแจ้งว่ามีพระชาชงการให้ตันไถจินเข้าวางังดิสุสุคิดว่าตันไถจินได้ติดต่อกับคนในวงังที่แต่สินใจตามเข้าเข้าวังด้วยกันเธอเข้าวังแล้วหาที่พักของตันไถจินในวงังเธออยากรู้ชีวิตของตันไถจินก่อนหน้านี้หลังจากตันไถจินเข้าฟ้าพระเจ้าเขาตรงไปตรงมาว่าเขาไม่ต้องการรู้ข่าวจากจิงเกา๋า จะจีงกอกับพระเจ้าจีงหมาสําหรับเขาแล้วเป็นแค่คนแบดหน้าเขาไม่สนใจเทได้ว่าราชาเฉินต้องการเล่นเกมไพ่กับลูกกระถูกที่แสดงออกว่าตอนไม่มีใจในบาลังและหน้าเขาแค่อยากจะมีชีวิตอย่างเรียบไม่ดิซูซูมาถึงที่พักในวังของดันไถจินแต่หญิงซินมากมากที่เลี้ยงดูดันไถจินให้โดพูดไปว่ามีคนต้องการทำ้ายดันไถจินผู้จัดการอุหาดันไถจินต้องการให้เขาช่วยหาหลักฐานใสไ่ไเซียวเลียนและย่เซียวว่าสมรู้ร่วมคิดกัน แต่ในใจันไถจินรู้ว่าในเมืองเฉิงตัวนี้แค่ซิลินที่จริงใจกับตนเขาไม่ต้องการทำร้ายซิลินจึงตัดสินใจปฏิเสธเรื่องนี้ผู้จัดก,การรูใช้ชีวิตของโยริซิ่นกูดันไถจินแต่ดันไถจินไม่เป็นไรกับมันผู้จัดก,การรูโกรธมากที่ถูกปฏิเสธก็ะจะจะสางให้คนท่าดันไถจินแต่ไม่คาดคิดว่าจะถูกนกฮามิเมิดฆ่าตายทันทีโยริซินทราบว่ามีข้เมือหลายคนหายตัวไปโดยไม่มีเหตุผลแคละ เขาสงสัยว่ามีปีศาจเข้ามาในเมืองเขาจึงรายงานเรื่องนี้ให้พระเจ้าทราบพระเจ้าสั่งให้คนจากภูเขาปู่เจ้าซานมาช่วยเซียวลินสืบสวนเรื่องนี้และคนที่มาจากภูเขาปู่เจ้าซานนั้นคือลูกศิษย์น้องของเซียวลินลิซูซูทราบคนในว่าว่าตันไททิ้ไม่ให้มีชีวิตที่ดีในวังเขาถึงมีทัศนคติที่เศร้าหมองไม่มีความหวังกระดูกชั่วร้ายสมพลังโดยการดูดซับความเพียรแคนและความเจ็บปวดตันไทจริงๆต้องทนทุกข์ทรมานมากมายลิซ,ซูซูได้ยินจกักเพราะว่า วันนี้มีปีศาจกยกับความไม่สนบไม่เมือนแต่ผู้จัดการดูในวงังเพอาถูกลกฮามม่เบิดข้าเคยียงเขาพูดกับกันไทจินแบบมากตันไถจินควบคุมลกฮามิ่เบิดข้าผู้จัดการลูแต่เขาก็ที่มาสถานการณ์ปัจจุบันไม่อาจทําให้คนอื่นปล่อยเขาไปได้เขาต้องการหาทางออกจากประเทศซึ่งดิซูสูสสรวจคนร่างกายตันไทจินทั้งหมดแต่ไม่พบหลักฐานได้ที่เขาฆ่าผู้จัดการลูอยังบอกติกว่าจะตรวจคนตันไทจินทุกวัน เดินเทาว่าอย่าทำท่าทางลึกลบับปีศาจในเมืองปกความไม่สนุกในระละการขึ้นอย่าไม่คาดคิดเพราะว่ายาบิงฉางแม้จะเป็นมนุษย์แต่กลับมีกลิ่นอายของปีศาจจึงตัดสินใจท,ทันทีปีศาจนี้รวบรวมความไม่ยินยอมและความแค้นของมนุษย์เพื่อให้ดอกไม้ห่ฝันไร้บานทั่วทุกภูเขาและทุกยา่าเช่นนี้มันจึงสาม,มารถกลายเป็นปีศาจได้วันรุ่งขึ้นดิสูสุซาบ้ายาบิงฉันหายไปเมื่อคขึ้นเยลินพาหมอดูใหญ่ปานดีจิจะวามาตรวจสอบที่เคยหา เดลเออยบอรดีสุสุว่าคนนี้คืออาจารย์ของซิลิงแต่เป็นสิ่งตรงสายของหัวหน้าโรงเรียนซีลหลาจุดชานที่สุดในการทําให้ปิษัต์แต่บางที่จีดูสอบไปสักพักก็ไม่พบสิ่งผิดปกติในคฤอหาแต่ถึงทีนชักของดี่การว่าปิสัตต์คนนี้มุ่งไปที่ผู้เข้าบันทึกในเชิญนได้และใช่คนเหล่านั่งตูดดอกไม้ถ้าเยาบิงช้าและยืนอินซินก็อยู่ที่ด้่นอีกด้านหนึ่ง ปิศาจก็ทราบถึงการมีอยู่ของดันเทจินจากประสบการณ์ของยวนดีสิ้นฉันว่าด้วยดันเทจินจะทําให้มันกลายเป็นปีศาจได้อย่างแน่นอนมันวางแผนจะใช้ดันเทจินเพื่อเลี้ยงดอกไม้แห่ฝันได้ดิสุสูพบว่าศิลปการด้านแนวของปานิทิยาไม่ชนะจิตตัดสินใจลงมือต้านแนวด้วยตัวเองปิศาจตามปิ่นของดันเทจินไม่ย้าบ้าเย่แต่แนวของปานิทิาไม่สามารถตัดขามันไม่ได้ดิสุสูเห็นเจตนาของอีกฝ่ายที่ทำไปเสียนางทานได้านหนึ่อแล้วจนดีอีกด้านหนึ่งเห็นว่าเป้าหมายจริง ของมันคือตันไทจินลีซูซูรีบมาช่วยคนแต่สุดท้ายก็ถูกสัตว์ประหลาดพาไปด้วยก่อนหน้านี้ตันไทจินได้ที่มบาแสของเย่บิงฉังไว้ในบ้านเลียวลินพบบาดแสหลังจากตันไทจินถูกจะไปขาบรถอีจิรีไปยังภูเขาบันจิซานลีซูซูตื่นขึ้นเธอพบว,ว่ามาฝันต้องการใช้ดอกไม้ของฟลากเพื่อกลายเป็นดิสัต์ตันไทจินพบว,ว่าลีซูซูรู้จัดยอนอิงสิ่ถ้ารได้ว่าลีซูซูกำลังสืบสวนดูเองลีซูซูดั้งใจจะช่วยเย่บิงฉัง แหมอกทําให้เธอและตันไทยจินลม้มลงพร้อมตันตันไทยจินและลี่ซู่ซูที่มัสตีมาถึงชนเผ่าอี้หยวนเห็นแม่ที่แต่งานกับตันไยฮูจีเพื่อชนเผ่า